สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลิน เอฟ ซี ช่องขนส่งน้อยเพชรลำเพลิน เอฟ ซี น้องเป็ดน้อยนะคะ พี่น้องขาเช้านี้นะคะ พี่น้องขากสิพาพี่น้องมาเบิ่งนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ขนส่งอ่าชอบขนส่งมักนะคะ ก็คือนะคะ เลี้ยงสัตว์เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้กสิพาพี่น้องมาเบิ่งน้องแพะนะคะ พี่น้องขาของขนส่งเองนะคะ พี่น้องเฮานะคะ มีอยู่สามตัวนะคะ พี่น้องขาพู้นนะ มีอยู่สามตัวนะคะ ตัวตัวตัวนี้ตัวใกล้ๆเนี่ยขนส่งเบิ่งเบิ่งคือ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 จั่งบ่ได้ทันได้ท้องแต่ว่าอีกตัวหนึ่งที่อยู่ข้างๆพู้นขนส่งคิดว่ามันนางสิท้องแล้วล่ะ คิดว่านางจะท้องแล้วเพราะเลี้ยงไว้ตั้งแต่ช่วงนี้แหละพี่น้องของปีของฤดูกาลที่แล้ว ตอนเอามาเลี้ยงคือจั่งตัวน้อยๆอยู่ยังบ่หย่านม เอามาเลี้ยงน่ะยังบ่หย่านมเลยเพราะว่าอั่น <coughs> ก็เลยไปซื้อมา ซื้อมาในราคาก็ถามว่าแพงบ่ก็แพงอยู่แต่ก็บ่ปานใดคือว่าแนวอยากได้เนาะพี่น้องเนาะ เอาว่าท้องก็ว่าท้องก็คือคือบ่คือ ว่าบ่คือก็คือจั่งคือคือ <laughs> มันเป็นความน่ารักของนางนะครับพี่น้องคะนี่ก็คือสัตว์เลี้ยงของขนส่งอีกหนึ่งอย่างเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เลี้ยงน้องแพะนะคะพี่น้องคะน้องแพะหรือว่าภาษาลาวเฮาแบ้ว่าซั่นนะคะ อืมพี่น้องเฮาจับแจ๊บปุ๊บปั๊บปอมแปมมานี่เร็วปอมแปมไปแล้วครับพี่น้องมันบ่ได้ออกมาหามันเอ่อดู มันก็เลยกลายเป็นอยากแห่ๆแหน่จักหน่อยนะคะ นี่คือความสุขอีกอย่างหนึ่งของขนส่งนะครับพี่น้องคะก็สิมีหม้องเพิ่นอยู่หม้องเพิ่นเซาเพิ่นบ่ได้อยู่ต่ำต่ำเดะเพิ่นมักอยู่สูงสูงจั่งอั่นร้านให้กินให้หยังจั่งซี้ก็ต้องเฮ็ดเป็นร้านขึ้นถ้าบ่เฮ็ดเป็นร้านขึ้นเพิ่นก็บ่กินเดะคันมันตกลงมาใส่อั่นพื้นเพิ่นบ่กินนะคะเพิ่นสิกินเฉพาะแบบพวกอยู่ของอยู่สูงสูงซั้นมีแต่ตัวอ้วนอ้วนล่ะค่ะบัดนี้ก็ถือว่าเลี้ยงดีเติบอยู่ ให้ไอ้จ่อย คนอยู่ตรงข้ามบ้านนี่ล่ะเป็นคนเบิ่งคนแยงคนดูแล เป็นคนดูแลแพะน้อยนะคะ ปิดไว้ก่อน สถานที่เลี้ยงก็อยู่ใกล้ใกล้บ้านค่ะ เป็นทุ่งนาอยู่ใกล้ใกล้บ้าน ก็มาเบิ่ง มาเบิ่งเรื่อยเรื่อยเอานะคะ ก็ได้ปิดไว้เพราะว่าย้านแม่น ย้านแม่น ย้านมีหมามีหยังมาเฮ็ดเพิ่นจั่งซี้นะ เพิ่นจะแพ้พวกหมาพวกสัตว์ คันมีหมามาหมาจะมากวนเพิ่นจั่งซี้ แต่ว่ายามนี้ก็บ่ได้เอาออกจากคอก แต่ก็มีพื้นที่อยู่ค่ะ แต่ว่ายามนี้ก็เอาไว้ แต่ว่าไอ้ช่วง ช่วงที่ เอ่อ เกี่ยวข้าวเกี่ยวหยังแล้วก็ปล่อยเลาลงทุ่ง ปล่อยลงทุ่งแล้วก็ไปหากิน หากินแป๊บเดียวเลาอิ่มเลาก็เข้า เข้าคอก จั่งช่วงนี้ก็ช่วงบ่ายบ่ายจั่งซี้ก็จั่งมาปล่อย ปล่อยให้แล่นเล่นอยู่นำแถวนี้ล่ะค่ะ ปล่อยให้เพิ่นแล่นเล่นแล่นหยัง บ่ได้เร่งไปผสมเนาะ คันไปผสมเนาะ มันก็ผสม น่าจะผสมได้แล้วล่ะ แต่ว่าอันนี้ก็คือแบบว่าให้เขาอยู่กันแบบ อยู่กันผสมกันจั่งซี้นะ ก็เลย ก็เลยช้าแหน่จักหน่อย พอเลี้ยงมานี่ก็คิดว่าครบปีแล้วนะ ครบปีแล้ว แต่ว่ายังไม่ ยัง ยังบ่ได้ผลผลิต <coughs> เพราะว่า เพราะว่าตัวผู้นี่คัน คันบ่ บ่สมวัย บ่เต็มวัยจั่งซี้ มันสิ สิ เขาเอิ้นว่าการผสมมันสิบ่ได้คุณภาพ มันสิผสมบ่ได้ ก็เลยให้เพิ่นอยู่นำกันไปเรื่อยเรื่อย คือเราบ่ได้เร่งแหม เราเลี้ยงแบบว่า เลี้ยงเบิ่งไปนำจั่งซี้แหมพี่น้องคะ ถ้าเพิ่นเต็มที่แล้วแฮ่งสิดีเดะพี่น้อง เวลาเต็มที่ เต็มที่แล้วค่อยผสมจั่งซี้แฮ่งสิดี แต่ว่าก็แล้วแต่เพิ่น เพิ่นผสมกันคันมันติดก็ ก็ติดไปจั่งซี้นะ ก็คือได้ผลผลิตไป คันบ่ติดจั่งซี้ก็คือเลี้ยงไปเรื่อยเรื่อย ว่าบ่ได้ฟ้าวที่จะ บ่ได้ฟ้าวที่จะผสมแล้วขายจั่งซี้แหมพี่น้องคะ มันเป็นความชอบส่วนบุคคลที่ ที่อยากได้เลี้ยงจั่งซี้ อยากมีจั่งซี้แหม ขนส่งอยากมีแหมค่ะ เริ่มต้นด้วยที่การซื้อสามตัว สามตัวแล้วบัดทีนี้คันแม่น อ่า เอาไปให้เขาผสมให้เขาก็คิดตัวละพันพู้นเดะพี่น้อง ส่ำวัว ขนส่งก็เลยว่ามันคิดราคาสูงเกิน เขาคิดราคาสูงเกิน ขนส่งก็เลยไม่ ไม่ได้เอา บ่ได้เอาไปให้เขาผสม ก็เลยแบบว่า รอให้ตัวผู้มันใหญ่เลย เพราะว่าซื้อตัวผู้มาตัวหนึ่ง ตัวแม่สองตัว พอได้ <coughs> อันนี้นำกัน พอมันได้อยู่นำกันจั่งซี้นะ ก็พาพี่น้องมาเบิ่งนะคะ แป๊บหนึ่งก่อนสิออกไปสำนักงานเนาะพี่น้องเนาะ แล้วจากนี้จั่งสิออกไปสำนักงาน อัปเดตอาการหูของลูกสาว ลูกสาวก็มีอาการเคืองๆหูแล้วก็ได้ยินแหน่บ่ได้ยินแหน่ เมื่อวานนี้ก็เลยพาทำการพาไปหาหมอเฉพาะทาง หมอก็เลยว่ามันเกิดจากอาการบวม เกิดอาการบวมกะกับ กับมันมีอ่ะขี้หูเนาะนะคะ หมอก็ให้ยาหยอดมากับยายาทาน ยากิน กับยาหยอด ก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงว่าซั่นพี่น้องคะ แค่มันมีอันขี้หูซื่อๆ คือแบบว่าน้องก็เคยตอนน้องเว้าสู่ฟังเนาะ ตอนน้องอยู่บ้านน้องก็ไปเวียด ไปเวียดแล้วก็มันจะมีร้านแคะขี้หู น้องก็เลยไปแคะขี้หูอยู่ทางเวียดว่าซั้น เกิดอาการจากตอนนั้น เอาคนเคยแคะมัน มันก็อยากเป็นตั่ว อยากเป็นตั่วค่ะ แต่ว่าถามหูหนวกบ่ มันบ่ได้หนวกค่ะ มันบ่ได้มีผล ก็ดีอยู่ดอก อาการไม่น่าเป็นห่วงนะคะพี่น้องคะ อาการก็โอเคนะคะ อาการแบบนี้นะคะ มันเป็นหลายๆคนเป็น แต่ว่าสำหรับเราคนบ่เคยเป็นมันก็อยากหนหวยเนาะ เห็นอาการแบบว่า เฮ้ย เหมือนอาการไม่ปกติจั่งซี้นะ ก็คือแบบหงุดหงิดน่ะ อยากเซาอะ เข้าใจอยู่ เข้าใจลูกสาวอยู่ ลูกสาวก็ เอ้า คือเป็นแนวนั้น คือเป็นแนวนั้น ประมาณนี้ แต่ว่าขนส่งคิดว่ามัน ที่น้องเว้าให้ฟังคิดว่ามันน้ำในหูบ่ส่ำกัน มัน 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 มันบ่แม่น มันเกิดอาการบวมของหูล่ะ เกิดอาการแคะดู๋ เกิดอาการแคะบ่อย ขนส่งก็เป็นช่วงหนึ่ง อ่า ช่วงนั้นเจ็บหูอยู่ซื่อก็เจ็บบวมขึ้นมา คือว่าเป็นอาการที่แบบว่าเอาของ ของแข็งแข็งเข้าไป เข้าไปปั่น เข้าไปแคะหูจั่งซี้นะ ก็ไปหาหมอ หมอก็ให้ยาหยอดมาคือกัน แป๊บเดียวก็เซาค่ะ หายแป๊บเดียวนะคะ เช้านี้บ่มีหยังหลาย ส่ำว่าพาพี่น้องย่างออกกำลังกายเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เดิน เดินมาดูน้องแพะ เดินไปนาพี่น้องเรานะคะ เอาบรรยากาศนะคะ ทางไปไร่ไปนา ทางไปนา ทางไปดูน้องแพะนะคะ บรรยากาศสบายสบายพี่น้องคะ ทุ่งไร่ทุ่งนา เขียวขจีนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยตอนเช้านะคะ เนี่ยบรรยากาศพี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้ ขอลงไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะพี่น้องเนาะนะคะ อย่าลืมติดกดติดตามขนส่งเด้อพี่น้องคะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย